อยากรวยต้องมีความหวัง เก็บตังค์สร้างเงินล้าน วันนี้จะชวนทุกท่านออมเงินแบบจำยอม พร้อมประหยัดภาษี โชคดีสองต่อ ทุกท่านครับ เราคงจะได้ยินเรื่องราวของ SSF และ RMF ซึ่งเป็นกองทุนรวมเพื่อการออมและลดหย่อนภาษีแต่หลายท่านบอกว่า SSF ยังไม่คุ้น แต่ได้ยินเรื่องราวของ แอล ที เอฟ ซึ่งเป็นกองทุนรวมเพื่อการประหยัดภาษีกันมาอย่างยาวนาน สมัยก่อนนี้นะครับ เรารู้มาว่า แอล ที เอฟ เนี่ย จะต้องซื้อและถือถือครองไว้ไม่ต่ำกว่า ห้า ปีปฏิทิน และต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งต้องถือครอง แอล ที เอฟ นี้ เจ็ด ปีปฏิทินวันนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แอล ที เอฟ เป็นปีสุดท้าย ซึ่งจากนี้ไปกองทุนรวมเพื่อการออมและลดหย่อนภาษี SSF จะเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นในอนาคตนี้ SSF และ RMF ก็จะเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย ผมอยากจะให้ทุกท่านรู้ว่าการจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน แล้วเราจะออมแบบไหน ก็ออมแบบภาวะจำยอมไงครับ ซึ่งท่านจะได้โชคดีสองต่อ คือการประหยัดภาษีและมีเงินเก็บ เอาไว้ใช้ในตอนที่ท่านต้องการจะใช้วันเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่านครับ เราก็มาดูว่าไอ้เจ้า SSF กับ แอล ที เอฟ เนี่ย มันมีเรื่องเกณฑ์หรือว่าข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับว่า SSF กับ แอล ที เอฟ นั้นแตกต่างกันอย่างนี้ครับ แอล ที เอฟ ที่เป็นเรื่องเดิมนะครับ แอล ที เอฟ ที่เป็นเรื่องเดิม ชื่อของมันคือ Long Term Equity Fund เป็นกองทุนรวมหุ้นระยะยาวนะครับ แล้วการลงทุนหุ้นเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนของ SSF คือ Super Saving Fund โอ้โห เป็น Super เลยทีนี้ แน่นอนครับ จะเป็นกองทุนรวมเพื่อส่งเสริมการออมระยะยาว และมีการ ลงทุนที่มีนโยบายที่หลากหลาย คือลงทุนสินทรัพย์ได้ทุกประเภท เห็นไหมครับ จะทำให้ผู้คนเนี่ยสนใจที่อยากจะลงทุนใน สินทรัพย์นู่นนี่นั่น ก็จะมีทางเลือก ส่วนของฝั่ง แอล ที เอฟ ในอดีตนะครับ มีการลดหย่อนไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท แต่ส่วนของ SSF ตอนนี้เขาบอกว่าไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน สองแสน บาท อันนี้คนทั่วๆไปเนี่ยได้สิทธิ์ แต่เขาบอกว่าคนรวยก็มองค้อนเล็กๆนะครับว่า เอ๊ะ ทำไม จำนวนเงินเนี่ยเคยได้ถึง ห้าแสน ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ สองแสน อันนี้ก็ แล้วแต่แต่ละท่านจะคิดกันนะครับ ทีนี้มามามองเรื่องของความต่อเนื่อง และก็วงเงินของ แอล ที เอฟ ในอดีตกันนิดนึง สมัยของ แอล ที เอฟ นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนต่อเนื่องและไม่มีขั้นต่ำ ส่วนฝั่งของ SSF ซึ่งจะใช้ในอนาคตนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนต่อเนื่องและไม่มีขั้นต่ำ แสดงว่าคล้ายๆกันนะครับ ฝั่ง แอล ที เอฟ ในอดีตนะครับ ระยะเวลาการถือครองต้อง เจ็ด ปีปฏิทิน คือซื้อช่วงไหนของปีก็นับเป็น หนึ่ง ปีนะครับ จะซื้อเดือนพฤศจิกาธันวาก็นับเป็น หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นเวลาจะขายเนี่ย สมมุติว่าเราซื้อตอนเดือนธันวาปี ห้าสิบ ปี ห้าหนึ่ง นับ สอง ปี ห้า สอง นับ สาม ปี ห้าสาม นับ สี่ ปี ห้าสี่ นับ ห้า ปี ห้าหก นับ เอ่อ ปี ห้าห้า นับ หก นะครับ ปี ห้าหก เดือนมกราคมนี้สามารถขายได้เลย จะเป็นเดือนมกราคมกุมภาอะไรก็ได้ อันนี้ เป็นกรณีของ แอล ที เอฟ ในอดีตนะครับ แต่ส่วนของ SSF จะแตกต่างกันตรงนี้ครับ ต้องถือไว้ สิบ ปีขึ้นไปครับ นับจากวันที่ซื้อกองทุนนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็ถือว่าที่มาก็มาจากกระทรวงการคลังนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ครับ แอล ที เอฟ เนี่ย ถ้าเราซื้อนะครับ ถือต่อไปได้จนครบเงื่อนไขหรือซื้อเพิ่มได้ คือซื้อตั้งแต่เนี่ย วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเนี่ย ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณซื้อไว้แล้วแล้วถือต่อไปเนี่ย จนครบเงื่อนไขเนี่ย หรือเราจะซื้อติดใจ อยากจะซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ ยังซื้อได้แต่ไม่ได้สิทธิ์ทางภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยจากการขายคืนก็จะได้รับการยกเว้นภาษี อันนี้ก็โปรดศึกษาให้อย่างละเอียดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า เจ้าเกณฑ์เก่ากับเกณฑ์ใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ RMF เลยนะครับ เราจะมาดูเกณฑ์เก่ากันนิดนึงนะครับของ อาร์ เอ็ม เอฟ สมมุติว่าเกณฑ์เก่าเนี่ย ของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ลงทุนได้ในสินทรัพย์ทุกประเภทนะครับ นะครับ สินทรัพย์ทุกประเภทเลย แล้วก็ซื้อได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี และไม่เกิน ห้าแสน บาท เมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอายุอื่นๆ นี่เป็นเกณฑ์เก่านะครับ ต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีเว้นได้ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน ที่ต้องเสียภาษีหรือ ห้าพัน บาท โดยเลือกจำนวนที่ต่ำกว่า เอาละครับ แล้วจะเกณฑ์ใหม่เป็นยังไงครับ ที่เราจะเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกณฑ์ใหม่ก็ลงทุนได้ในสินทรัพย์ทุกประเภทครับ แล้วก็เกณฑ์ใหม่นี้ซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี และไม่เกิน ห้าแสน บาท เมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอายุอื่นๆ ตรงนี้ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านครับว่า เป็นข่าวดีของทุกท่านนะ เพราะว่าเก่าเนี่ยซื้อได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีและไม่เกิน ห้าแสน อันใหม่นี้ซื้อได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผลประโยชน์ ตกอยู่กับตัวท่านนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้รู้ว่าการที่เราออมเงินแบบจำยอมเนี่ยเราจะได้ประโยชน์เรื่องภาษีโชคดีสองชั้นเลยนะครับ แล้วตัวเกณฑ์ใหม่ของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีเว้นได้ไม่เกินหนึ่งปี และก็เกณฑ์ใหม่นี้ไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนนะครับ เอาละครับ จะลงทุนกี่พันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส ของเก่าเราจะจำได้ว่าลงทุนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษีหรือ ห้าพัน บาทนะครับ แต่อันใหม่นี้ไม่มีขั้นต่ำในการลงทุน เอาละครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้น ต้องเรียนกับทุกท่านอย่างนี้ครับว่าการซื้อ SSF หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ Provident Fund กบข.หรือประกันชีวิตแบบบำนาญ กองทุนสงเคราะห์ครู โรงเรียนเอกชน หรือกอช เบี้ยรวมกันแล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทในแต่ละปีบัญชี เอ่อ แต่แต่ละปีภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านต้องระมัดระวังนะครับ เราก็มาสรุปเงื่อนไข สาม กองทุนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ที่เราได้ประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดภาษี ประเภทของของกองทุนเนี่ย ในอดีตนี่นะครับ เราจะพูดถึงอดีตและก็อนาคตกันละ เงื่อนไขเนี่ยเปอร์เซ็นต์การลดหย่อนเนี่ย แอล ที เอฟ เนี่ยลดหย่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ตัว SSF ใหม่ จะลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน แต่ อาร์ เอ็ม เอฟ เกณฑ์ใหม่นี้ จะลดหย่อนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน วงเงินลดหย่อนสูงสุด แอล ที เอฟ เก่านะครับ ห้าแสน บาท SSF ใหม่ สองแสน บาท อา RMF เกณฑ์ใหม่ ห้าแสน บาท อ่าทีนี้มาดูระยะเวลาการถือครองครับ เงื่อนไขระยะเวลาการถือครองเนี่ย แอล ที เอฟ เจ็ด ปีนับตามปีปฏิทิน แต่ SSF ใหม่ สิบ ปีนับจากวันที่ซื้อแสดงว่าวันชนวันนะครับ แล้ว RMF เกณฑ์ใหม่นี้ ห้า ปีซื้อต่อเนื่องถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีเหมือนกันครับ นโยบายนโยบายการลงทุนนะครับ แอล ที เอฟ หุ้นไทยไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ SSF ใหม่ลงทุนได้ทุกสินทรัพย์ แล้วก็ RMF เกณฑ์ใหม่นี้ก็ลงทุนได้ทุกสินทรัพย์ ปีที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้เนี่ยนะครับ แอล ที เอฟ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีสุดท้ายครับ แต่ SSF ใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือ เรื่องของ SSF โปรดสังเกตว่ามีปีกำกับไว้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ RMF เริ่มใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เงินลงทุนขั้นต่ำไม่กำหนดเลยครับ จะลงทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า ท่านก็รอติดตามนะครับ รอติดตามเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นระยะระยะ ซึ่ง ออมแบบนี้ครับ จะได้เงินล้าน ออมแบบจำยอมครับ ผมอยากจะเรียนกับทุกท่านครับ ถ้าเรานะครับ อยากรวยนะครับ ต้องมีความหวัง เก็บตังค์ สร้างเงินล้าน และขอความร่วมมือจากเพื่อนๆน้องๆนะครับ กดติดตามช่องเก็บตังค์สร้างเงินล้าน แล้วช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดติดตามนิดนึง แล้วเราจะนำคลิปดีๆ มาบอกเล่าให้พวกเราได้ฟังได้รู้กันในวันข้างหน้า ขอบคุณครับ